ก็ อะไรต่อ วอแหวน
บอแหว
อืม นามสกุลอะไรคะ กลางประพันธ์ใช่ไหมอ่ะกอไก่อีกวรรคอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้ ต่อบรรทัดข้างล่าง โอเค กอไก่
ลอลิง
อืม ลอลิง โอ้เก่ง
สระอา งองู มาข้างล่างมาข้างล่าง ปอปลา
ปอปลา
รอเรือ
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 ขอดูก่อนเลย
รอเรือหนูจำไม่ได้ ดูอันนี้ดูอันนี้ก็ได้ลูกดิ น่ะดูนี้ไม่ลูก
ขอดูก่อน
อ๋อ หนูขอดูก่อนว่ารอเรือเป็นยังไง หนูจำรอเรือไม่ได้ หนูต้องไปดูก่อนค่ะ เห็นไหมคะ รอเรือ
เอ๊ะ
จำได้แล้ว อู้เก่งเว้ย รอเรือ ทำเหมือนวอแหวนก่อน ทำเหมือนวอแหวนก่อนลูก
ใช่
นี่เขียนอย่างนี้ไหม รอเรือพี่จะทำให้ดูนะ หัวขีดหัวแล้วก็ขึ้นเหมือนวอแหวนใช่ไหม แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ อ่า อ่า เขียน
แบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวใหม่นะ เดี๋ยวมิจะพาเขียนใหม่นะ รอเรือนะ รอเรือต้องเขียนอย่างนี้ อ่าเขาเขียนเป็นตัวอย่าง เอาเขียนสีดำหน่อยเนาะ จะได้มองเห็นเนาะ เอาใหม่ รอเรือ มันเป็นวอแหวนไง หัวคอ แล้วก็วงขึ้นเป็นวอแหวน แล้วก็จะหัวขึ้นอย่างนี้ เป็นรอเรือ โอเค อ่า
เรื่องของ
เอาลบออกก่อนไหม
อีกแล้วไปสวยเลย
เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำใหม่ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวดีน่าฝึกไปเยอะๆดี เดี๋ยวมันก็สวย ทำบ่อยๆก็สวยค่ะ ขยับเข้ามาตรงนี้ใกล้ๆหน่อย นี่ขีดขีดจากข้างล่างตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ นี่รอเรือ อืม เก่งจัง น่ะ สระอะ ไม่ สระอะ ลูก ไม่ใช่สระอา